ขอฝาก channel ของน้อง Z Ghost นะครับผมนะฮะ เป็น channel ที่ทำเกี่ยวกับเออเกมโทรศัพท์นะครับผมนะฮะ อ่า จะมีเกมพวก เอ่อ Mobile Legends ฝึกภาค Minecraft แล้วก็เออเกม Cross Action นะครับผมนะฮะ ใครสนใจก็สามารถที่จะไปกด Subscribe channel น้องเขาได้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ส่วนตอนนี้ก็ไปดูคลิปของผมกันเลยนะครับ
โยโลสวัสดีครับพบกับรายการทำที่ก็จะมาทำคลิปอะไรจริงจะมาทำคลิปต่อหลังจากที่คราวที่แล้วผมได้พูดเกี่ยวกับไว้ว่า Minecraft ศูนย์จุดเจ็ดจุดสอง เนี่ยครับผมจุดศูนย์จุดสองเนี่ยมันมีความลับซ่อนอยู่ใช่ไหมผมบอกว่ามันมี map กับ Resource Pack ลับนะฮะอ่าจริงๆมีคนทำคลิปไปแล้วแต่ว่าเขาทำแค่ map ไงเออทีเนี้ย ผมจะมาบอกอธิบายด้วยกันว่ามี map กับ Resource Pack ลับนะฮะมันคืออะไร จริงๆไอ้ map กับ Resource Pack ลับเนี่ยมันเป็นของคู่กันนะจะรวมกันเรียกว่า Mash Up นะครับ Mash Up คืออะไร สมมุติว่าคุณจะสร้างโลกไงผมจะเข้าไปดูก่อน Mash Up นะฮะ create ตรงนี้มันจะให้เราเลือก Mash Up ของเราก่อนนะครับ มาเมื่อคุณเจอหน้า create ใช่ไหมนี่แหละคือ mash up นะฮะนี่เป็น mash up ชนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะอ่า โดย mash up คืออะไรนะครับมันก็เหมือนกับ map หรือ map บวก resource pack นะฮะที่ ถูกใส่ไว้ในเกมนะครับผมนะฮะ คือเป็นแบบที่เขาสร้างไว้นะ สมมุติว่าใน map นั้นอ่ะมันมีสมมติเขาสร้างบ้านซีอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เขาใส่ save ไว้ในนี้ปุ๊บทีนี้ถ้าคุณกดสร้างโลกตรงนี้ปุ๊บนะฮะมันก็จะสร้างโลกนั้นขึ้นมาผมเป็นโลกที่มีบ้าน resource pack นั้นแบบเป๊ะๆนะฮะก็คือโลกสร้างอันนั้นโลกแบบอันนั้นออกมาเลยนะฮะแต่ว่า ไอเนี้ยมันจะพิเศษตรงที่ว่าคุณสามารถที่จะสร้างแบบเนี้ยซ้ำๆกันได้ผมนะฮะ กดสร้างเรื่อยๆสร้างเรื่อยๆนะผมนะฮะตรงนี้กดเนี้ยไปเรื่อยๆผมนะฮะ ในกรณีสมมติว่าเป็นแบบ adventure เงี้ยแล้วคุณตายเงี้ยแล้วคุณจำเป็นต้องลบ map ทิ้งอ่ะเออเพราะมันเล่นใหม่ไม่ได้เงี้ยคุณก็กดสร้างใหม่ตรงนี้ได้เลยนะฮะอ่าแต่วันนี้ก็เป็นเหมือนแบบ Mash Up Creative นะฮะอ่าแล้วก็มันก็ยังล็อกอยู่ด้วยนี่ผมจะรีวิวแล้วกันนะที่มันปลดล็อกแล้วรวมทั้งมี resource pack ที่มันลับด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะว่ามันคือ
โอเคครับผมทีนี้เราจะมาเปิดเผยความลับกันนะครับผมนะฮะที่ผมพูดไว้ใน ในตอนที่แล้วผมนะฮะตอนผมรีวิว Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเจ็ดจุดศูนย์จุดสอง นะฮะแต่คราวนี้ผมต้องกลับมาเล่นใน ศูนย์จุดเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผมนะฮะเนื่องจากว่ามีปัญหานะฮะคือเจ้า ศูนย์จุดเจ็ดจุดศูนย์จุดสอง นั้นมันไม่อ่าน Resource Pack ใน ของ Minecraft คือไม่ใช่อ่านไม่อ่าน Resource Pack มันอ่านแต่มันไม่อ่าน text แต่มันไม่ run texture ของ Resource Pack นั้นนะฮะอ่า ทีนี้เราจะมาพูดถึง Resource Pack ลับที่ถูกเพิ่มเข้ามากันเลยนะผมเข้าไปที่ setting นะผมได้ลงแบบวิธีปกติไว้นะฮะอ่า ผมทีนี้ก็ไปที่ global resource ผมนะฮะนี่ครับผมนี่คือ resource pack ลับที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดเจ็ดจุดศูนย์จุดสอง นะผมนะฮะ ซึ่ง resource pack นี้มีชื่อว่า Festive MashUp สองพันสิบหก นะฮะแต่ว่าชื่อมันยังไม่ตั้งชื่ออย่างเป็นทางการเลยคือมันเป็นบั๊กนะฮะอ่าขนาด description มันยังบั๊กเลยนะครับผมนะฮะ อีกอย่างนะครับผมไอเนี้ยมันจะมีบั๊กเยอะแยะเลยครับผมนะฮะอย่างเช่นนาฬิกา texture render ผิดพลาดนะฮะเป็น render แบบเก่ามานะฮะรวมทั้งเอ่อพวกการ render texture ของม็อบต่างๆยังเป็นแบบเก่าอยู่เลยนะผมนะฮะอ่าดังนั้นสิ่งที่ผมทำนะผมก็ได้ทำการเอ่อแก้ไขนะผมและ patch ตัวนี้ขึ้นมาผม มีชื่อว่า Festive MashUp สองพันสิบหก นะผมทำการแก้ไขมันขึ้นมานะผมนะฮะอ่านี่ครับผม ไม่ต้องก็ไม่ต้องใส่อันเก่านะฮะก็เอาอันเก่าออกไปเลยครับผมนะฮะแล้วใส่อันใหม่เข้าไปแทนนะฮะโอเคเรียบร้อย ทีนี้ Mashup มันก็มี map ด้วยใช่ไหมล่ะ มันก็มี map มาให้เราเหมือนกันนะผมนะฮะโดย map นี้นะครับมันจะมีชื่อว่านี่ผม Xmas Mashup นะฮะอ่าเอาเข้าไปครับผมนี่ปุ๊บนะ โอเคมาแล้ว เออเมื่อไหร่ภาพจอโอเคมาแล้วผมนะฮะอ่าโดยเจ้า map เนี้ยนะฮะจริงๆนะฮะมันถูก port นะครับมาจากเออใน Minecraft พวกคอนโซลพวก PlayStation กับ Xbox นะฮะ หรือของ Wii U เองก็มีแบบนี้นะฮะก็สามารถจะโหลดมาเล่นกันได้นะครับเออของ คอนโซลนะครับผมนะฮะซึ่งมันแบบเนี้ยมันแบบเสียตังค์นะก็ต้องซื้อ Texture Pack มาก่อนถึงจะเล่นแบบได้นะฮะโอเค ถามว่าไอเนื้อหาสาระในแบบเนี้ยมันคืออะไรใช่ไหมคำตอบนะฮะก็คือให้เราตามหาแผ่นเพลงของผมเนี่ยกล่องของขวัญพวกนี้นะผมนะฮะอ่า มาให้เราเปิดกล่องของขวัญพวกนี้แล้วก็ข้างในกล่องเนี้จะมีแผ่นเพลงอยู่นะครับผมนะครับ ซึ่งถ้าเล่นใน Minecraft PE อย่าไปเปิดมันนะเพราะเกมมันจะ crash ทันทีเนื่องจากว่า Minecraft PE ตอนเนี้ยมันยังไม่มีเออแผ่นเพลงกับ jukebox นะฮะดังนั้นถ้าคุณเปิดอันนี้ปุ๊บมันก็จะมันก็จะเกมมันก็จะเด้งทันทีนะครับผมนะฮะอ่า อันนี้ก็เป็น resource ที่ผมใส่ไว้นะครับเป็นไงบ้างนะผมเนี่ยฮะนี่ที่ผมบอกไปเรื่อง Run Entity ครับผมนี่ skeleton น่ารักไหมล่ะนี่ skeleton celebrate นะผม แหม Merry Christmas โฮโฮโฮอะไรก็ว่าไปครับผมนี่เป็นแบบที่สวยงามมากๆครับผมนะฮะ ฮู้ดูนี่สิความแหลกนี่ไม่ค่อยเอาใครเลย แหมผมคิดว่าไอ้สมัยเนี้ยคนส่วนใหญ่จะพลาดกันนะฮะพวกยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่จะแบบจะไม่ได้ไม่ได้รีวิวไอ้จุดนี้กันนะฮะอ่าผมว่ามันเป็นจุดที่สวยมากนะครับผมนะฮะโอ้โห สุดยอดไปเลยต้นมงต้นไม้ครับผมนี่ของของขวัญ เยอะแยะนะผมนี่โอ้โหดูนี่สิ เฮ้ยโอ้โหมีต้นไม้มีลายแบบมีไฟด้วยนะฮะโอ้โหเป็นที่แบบเจ๋งมากนะครับผมนะฮะอ่านี่แบบ อู้แบบโอ้โหดูลวดลายนี่สิ ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็แบบนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะครับผมนะฮะอ่าก็สามารถที่จะโหลดไปเล่นกันได้ครับผมนะฮะอ่าเดี๋ยวทิ้งลิงก์ทั้ง map ทั้ง อิสบัตที่ผม patch ไว้แล้วใต้คลิปนะครับผมนะฮะอ่า ก็โอเคครับผมนี่ก็เป็นเนื้อหาสาระคร่าวๆของ map นี้นะฮะผมนะฮะอ่าใครอยากเล่นก็จริงๆก็รอตัวเต็มก็ได้ครับแบบนี้มันยังไม่สมบูรณ์นะผมนะฮะอ่า ก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ช่วงว่างกด subscribe ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ